สวัสดีด้วยกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้มาอัปเดตสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับสำหรับคลิปนี้นะสำหรับใครที่สงสัยเกมนี้สามารถถอนออกมาได้ไหม ก็ต้องบอกไว้ก่อนเกมนี้เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนั่นเองอาจจะจ่ายเพื่อนๆหรือไม่จ่ายก็ได้ ในคลิปนี้นะครับหลังจากที่เรา test ถอนไปนะครับสรุปเข้านะครับอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่การถอนของเราผ่าน Player Max นั่นเอง ซึ่งการถอนของเราเข้า TubeBuddy Wallet นะครับการถอนของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะขึ้นหน้าจอสีดำนะครับรูปหน้าจอเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอ้โหก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนของเรานะครับสำหรับเมนูการถอนนะครับว่าการถอนขั้นต่อไปถ้าเกิดว่าเราจะถอนอีกโอกาสที่จะสามารถถอนออกมาได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยละกันสำหรับการถอนของเราหลังจากที่เรากดเข้ามานะครับการถอนจ่ายหนึ่งบาทเรียบร้อยแล้วต่อมานะครับหกร้อยบาทแปดร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งพัน บาทเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet นะครับการถอนเงินค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็โอเวอร์เกินไปนะสำหรับใครที่อยากแบกรับความเสี่ยงนะทุกคนโอกาสที่จะสามารถถอนออกมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับสำหรับใครที่จะทำการถอนออกมาแนะนำนะครับเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับให้เพื่อนๆดาวน์โหลดถอนแค่หนึ่งบาทหลังจากนั้นลบทิ้งนะครับส่วนการถอนหกร้อยบาทแปดร้อยบาท หนึ่งพัน บาทมีโอกาสเสี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถถอนออกมาได้เราก็เสียเวลาเล่นเฉยๆนะครับก็ไม่ค่อยคุ้มนั่นเองนะครับไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นต่อนะครับถ้าใครดาวน์โหลดมาแล้วถอนออกมาแล้วนะครับก็ลบทิ้งได้เลยนะครับสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับถือว่าเข้านะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำนะครับเงินเข้า TubeBuddy Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ที่เราได้ทำการถอนออกไปแล้วในสมุดบันทึกนะครับที่อยู่ในบันทึกการจ่ายสำหรับแอปนี้นะครับเกมนี้นะครับลืมบอกไปสำหรับใครที่อยากหาลิงก์ดาวน์โหลดไม่มีลิงก์ให้นะครับเพื่อนๆต้องไปดูในคลิป อี พี ที่แล้วเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเพื่อนๆจะต้องเอาชื่อไปค้นหาใน Play Store เอาเองส่วน iOS นะครับไม่มีให้ดาวน์โหลดนะครับใครที่อยากดาวน์โหลดเล่นได้เฉพาะ Android ส่วน iOS ไม่มีนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับหน้าต่างการถอนนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับหนึ่งบาทนะครับถอนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเข้าค่อนข้างที่ที่จะไวมากๆนะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกมนี้ก็ไปลองพิจารณาดูแล้วกันว่าคุ้มหรือเปล่าที่เราจะเล่นเกมนี้เจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ